ใครไปชวนมาเนี่ย ใครไปชวนน้อง <laughs> น้องลมใต้ปีกกามา มามามาลดหุ่นลดหุ่นน้องสาว สาวกระโปรงแดง <laughs> ลดหุ่น มาเก็บชั่วโมงบ้านนี้ มาเก็บชั่วโมงบ้านนี้ พี่ๆว่าอย่างนั้นนะคะ พี่ๆนะคะโลโลโล <laughs> ครับน้องว่าอย่างไงนะ อย่าบอกนะว่ามากันหมดบ้านเพลงเนี่ย โค้ชมาแอบส่องก่อน ก่อนใครเพื่อนเลยโค้ชอ่ะ <laughs> ไปแปลงร่างมากดให้ ไปแปลงร่างมากดให้ยายจ๋าเลยนะคะ นี่ขนาดไม่ได้ดื่มนะ ขนาดไม่ได้ยกแก้วนะ ไม่ได้ดื่มนะ ถ้าดื่มมันกลัวหลุดไง <laughs> เออดูคน ดูคนเอ่อร่นไว้อย่างนั้น เดี๋ยวนั่ง ไปเลยจืดกับน้องสาวไปแปลงร่างมากดให้พี่เลย อ้าวน้องซันนี่สวัสดีครับ เอาไหนว่าแฟน ไหนว่าแฟนอยู่ห้องคลอดมาได้ยังไง ฮะ ไหนบอกพี่ว่าแฟนอยู่ห้องคลอดมา แอบมานี่ได้ไงครับ อะไรอะ <laughs> ขนมาหมดแล้วขนมา <laughs> ไม่หมายถึงน้องลม น้องลมกับน้องจืดอะไปขนมาเลยมามาให้หมดเลย แปลงร่างมาให้หมดเลย น้องซันนี่มาได้ยังไงเนี่ยฮะ ไหนแฟนแฟนอยู่ห้องคลอดไม่ใช่เหรอ ก็นั่นน่ะสิแอบแฟนมาได้ยังไง ขอบคุณค่ะน้องสาวเดี๋ยวใส่ชุดก่อนให้น้องสาวก่อน อ๋อ บ้านนี้หลักบ้านบ้านนี้พอปิดบ้านเพลงหลักกิโลหายต้องมาตามหาหลักกิโลใหม่น้องสาว ก็เลยต้องมาเหนื่อยอีกรอบนึง แต่ก็ได้ออกกำลังกายเป็นในตัว เพราะปกติปกติถ้าว่างไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ โอเค จะใส่เสื้อกองให้ ฉันเน้นกันนะ อ๋อ นะคะทักทายกันไปนะคะทักทายกันไป ใครใครยกแก้วอยู่ก็นะหน้าเวทีเลยค่ะหน้าเวทีเลย แวะมาดูพี่สาวเต้นครับว่าอย่างไง <laughs> ขอบคุณนะคะเมียอยู่ห้องคลอดอยู่ก็ยังแวะมาให้กำลังใจพี่สาวเนาะโอ้น้องแซมมี่เนี่ย เริ่มร้อนอีกแล้วเริ่มร้อนอีกแล้ว ขอบคุณครับผม <laughs> กลับงามๆครับกลับงามๆ โอเค ดีใจล่วงหน้านะดีใจล่วงหน้ากับน้องแซมมี่นะคะ รู้รู้รู้เพศหรือยังว่าผู้หญิงหรือผู้ชายน้องแซมมี่ สาวสาวดูหรือว่าเราเซอร์ไพรส์ ขอบคุณนะตัวเองนะขอบคุณค่ะ ที่รักเต้าหู้มา <laughs> มาให้สุดตัวแล้วใช่ไหม เพลงอะไรต่อไป เริ่มร้อนอีกแล้วเริ่มร้อน อ่า ยิงครับนะคะ โอ้ยิงครับลูกแฝดด้วย ว้าวว้าวว้าว นะคะดีใจกับน้อง
Supercharge your ideas with Gemini, your A I assistant from Google on Acer Chromebook Plus.
ดีใจกับน้องแซม มี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ มี มีมดเข้า ขอบคุณค่ะน้องสาว น่ารักจุงเบยนะแต่ละคน ขอบคุณมากๆนะคะที่เสียสละเวลามา ให้กำลังใจ <laughs> ให้กำลังใจในการตามหา หลักกิโลบ้านนี้นะคะ